กราบสบายดีพี่น้อง กราบสบายดีสุขุสุคนเด้อ สุหม่องและสุบ่อนเนาะ FC ทุกท่านที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลก วันนี้ยินดีฮับชมช่องของแม่ต้าพี่น้อง ยามแลงๆ บ่าวต้าเข้าคอกงัวพี่น้อง สิฉีดยาวิตามินให้งัว ฉีดยาวิตามินยาถ่ายให้งัวเฮาพี่น้อง เด้ เพิ่นบ่อ้วนก็เลยสิจัดการพี่น้อง ฉีดยาฆ่าแม่ท้องให้แล้วก็ฉีดวิตามินให้ มาฮอด มาบ่ทันฮอดซ้ำ น้องแคนก็โทรมาหาย่าว่าพ่อบ่สบายอีกแล้วพี่น้อง พ่อน้องแคนน่ะ อาการหนักพี่น้อง ถึงขั้นใส่ออกซี ขึ้นโฮงหมอแขวงเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นโทรมาทั้งไห้ทั้งฮ้องใส่ย่าต้าว่าพ่อเฮาน่ะเป็นหนักว่าซั่น พ่อเฮาน่ะ รถโฮงหมอเขาเจ้าส่งขึ้นโฮงหมอแขวงแล้วว่าซั่น โฮงหมอใหญ่แล้วพี่น้อง โฮงหมอแขวงสะหวันนะเขตพู้นแหละ โฮงหมอใหญ่ อาการก็หนักว่าซั่น ใส่ออกซี พี่น้องเอ้ย จักสิจั่งใดเนาะ เฮากะถ้าลุ้นถ้าชมคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย สิเป็นจั่งใดเฮาก็ยังบ่ฮู้ แต่ว่าน้องแคนว่าพ่อเฮาเป็นหนักว่าซั่น เมื่อยแฮง พ่อเฮาเป็นเมื่อยแฮงว่าซั่น โทรมาบอก <coughs> เฮาก็จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ ทางเบิ่งมื้ออื่นพู้นแหละพี่น้องเอ้ย จั่งสิไป คันว่างก็สิไปจอบเบิ่งหลาน แม่ต้าก็บ่ได้ไปหลายมื้อเลยพี่น้อง คือพี่น้องเห็นนั่นแหละ แม่ต้าก็ดิ โง่หน้าโง่หลัง มื้อนี้ก็ไปส่งสการพ่อบ่าวขวัญ เพื่ออันนั้นก็ค่ำแน่เนาะ มาก็ไปเอาเครื่องใช้อยู่เฮือนอันหัวหน้าเฮา อันนั้นว่างก็มื้ออื่นจะสิไปจอบน้องแคน น้องแคนน่ะบ่ได้ไปนำพ่อ เพราะว่าเนื่องจากว่าการใช้จ่ายว่าซั่น แม่ก็เลยบ่ให้ไปนำหลายคน อันแม่ก็ไปกับพ่อแล้วก็กับแม่เฒ่าว่าซั่น ไปกันสามคนว่าซั่น อันว่า ก็เลยอันเพิ่นน่ะมาอยู่นำอันปู่นำย่าถา มาอยู่นำปู่นำย่าถาอยู่บ้านน้องนกเขียนเพิ่นว่า ทั้งเว้าทั้งไห้ เฮาก็อีดูตนหลานอยู่พี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใด เฮาก็ซ่อยบ่ได้เนาะ ความเจ็บความเป็นหั้นนะพี่น้อง มันซ่อยกันบ่ได้ เรื่องอาการของพ่อน้องแคนเนาะ เฮาก็บ่ฮู้เนาะ ว่าเพิ่นเป็นโรคพยาธิหยังหั้นนะ แต่ว่าเพิ่นก็เคยไปหาหมอแต่เมื่อก่อนนะ เพิ่นก็ว่าหมากไขลัง แนวหมากไขลังเพิ่นว่า หมากไขลังอักเสบว่าซั่น แต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้สาเหตุว่าเป็นด้วยเหตุใดเนาะ และเป็นเมื่อยก่อนสิพาไปหาหมอนะคะ เป็นเมื่อยแล้วก็พาไปหาหมอ บัดพอไปโฮงหมอปากซ่องก็ได้หลายมื้อแล้วแหละ เพิ่นว่า ได้อัน 3-4 มื้อ 5 มื้อแล้วแหละ แต่ก็อาการบ่ดีขึ้น แล้วมื้อนี้นะเมื่อยแฮงมื้อนี้ ทางโฮงหมอเพิ่นเอาบ่ได้เนาะ โฮงหมออันเมืองเพิ่นเอาบ่ได้ เพิ่นก็ส่งขึ้นโฮงหมอแขวงบาดนี้พี่น้องเอ้ย ส่งหว่างค่ำนี่พี่น้อง ประมาณ 4 โมงแลงนี่แหละ โฮงหมอเพิ่นส่ง <coughs> ส่งขึ้นโฮงหมอแขวงแล้ว ถ้ารอลุ้น ถ้ารอฟังแต่อาการพี่น้องเอ้ย เฮาก็ดีลุ้นไปนำกัน ฟังไปนำกันพี่น้อง ว่าอาการพ่อน้องแคนสิเป็นจังใดเนาะ สิเซาไวบ่ หรือว่าเป็นจังใด พักฟื้นบ่ หรือจังใดหั้นนะ เฮาก็ถ้าลุ้นถ้าชมพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็คันว่างก็สิไปจอบแต่หลานนี่แหละพี่น้องเอ้ย จอบน้องแคนน้องแนนนั่นแหละ มันก็สิอยู่กับปู่เพิ่นนั่นแหละ ถ้าว่าซั่น ซุเพิ่นก็บ่ได้มาใกล้เถียงเลยได้พี่น้อง ตั้งแต่เป็นมาหั่น เป็นแล้วกะ เป็นหว่างหั้นแล้วกะรอดตายกะเซามา เซามาแล้วก็มาเป็นอีก เป็นอีกกะเซามาอีกรอบที่ 2 อันนี้มาเป็นอีกรอบที่ 3 นี่นะพี่น้องเอ้ย เป็นอีกรอบที่ 3 กะโฮงหมอเมืองน่ะเพิ่นเอาบ่ได้แล้ว เพิ่นส่งขึ้นโฮงหมอแขวงแล้ว ถ้าลุ้นว่าสิเป็นจังใดเนาะพี่น้อง ถ้าลุ้นถ้าฟัง ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันพี่น้องเอ้ย รอฟังอาการพ่อน้องแคนนำกัน แนวใดกะเป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อ กำลังใจให้เพิ่นแหน่ อีตนลูกหลายคนเนาะ ลูกๆเพิ่นก็ดี หลายคน จักกินหยังอยู่หยังแหละ จักผู้น้อยจักผู้ใหญ่เอาโลด แม่ต้าสิจัดการฉีดยาให้งัวพี่น้อง นั่งถ้า มา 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 กราบสบายดีพี่น้องอีกรอบ สบายดีสุขุสุคนเด้อ สบายดียามแลงพี่น้องจ้ะ กับบรรยากาศอันฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย หลังจากที่อันแม่ต้าไปอันถ่ายคลิปเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมอยู่อันคอกงัวเนาะ ก็ยังบ่แล้วพี่น้อง บ่จบ แม่ต้าก็เลยมาต่อ เพราะว่าเฮ็ดแลงแต่งงายแหน่เนาะ เวียก คาเวียกแหน่ ก็เลยคุยโทรศัพท์แหน่พี่น้อง กับน้องแคนแหน่ ก็เลยหาก็เพิ่งสิมาต่อพี่น้อง แล้วก็สิมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ เรื่องที่อาการของพ่อน้องแคนพี่น้อง เพราะว่าพ่อน้องแคนเพิ่นโทรมาหาแม่ต้าหว่างค่ำนี้เนาะ เพิ่นว่าพ่อเพิ่นน่ะหนัก เพิ่นว่า จนนั้นได้ใส่ออกซิ แต่ว่าทางโฮงหมออันเมืองนี่เพิ่นส่งขึ้นโฮงหมอใหญ่เนาะ ส่งขึ้นทางโฮงหมอแขวง กะน้องแคนน่ะโทรมาบอกแม่ต้าว่าพ่อเฮาเป็นหนักว่าซั่น เป็นเมื่อยแฮง โฮงหมอเพิ่นส่งขึ้นโฮงหมอแขวงแล้วว่าซั่น <coughs> แม่ต้าก็เลยว่า อันสิเฮ็ดจังไดเนาะ เฮาก็ซ่อยบ่ได้พี่น้อง เฮาก็ซ่อยบ่ได้เนาะ ซ่อยเจ็บซ่อยเป็นเฮาก็ซ่อยบ่ได้ ก็เลยว่า เออ เฮ็ดจังไดแหละ อันหำว่า อดเอาสู้ๆ ว่า บ่เป็นหยังดอก คันถ้าฮอดมือแพทย์มือหมอแล้วเพิ่นก็ต้องซ่อยให้เซาว่ะ แม่ต้าก็เลยว่าเว้าให้กำลังใจเพิ่น เซาอยู่ดอก บ่เป็นหยังดอกว่ะ แต่ว่านี่เพิ่นก็เลยว่า อันย่าต้าเพิ่นว่า คันอันว่างแล้วกะมาเล่นนำหลานแหน่เด้อเพิ่นว่า ก็เลย ต้าก็เลยถามว่าเพิ่นอยู่พี้หรือว่าอยู่หนองนกเขียน เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยู่บ้านหนองนกเขียน ก็ไกลเติบเนาะ <laughs> อันทางไปก็ไกลเติบพี่น้อง แต่ว่าคันถ้าเฮาว่าง เฮากะสิไปจอบหลานอยู่พี่น้องเอ้ย สิไปจอบอยู่ เพราะว่าเฮาก็เคยได้ไปหาเขา แล้วก็เคยได้อันแนวอยู่แนวกินไปฝากเขาเนาะ แล้วก็เขาก็บ่ได้ลืมเฮาดอก พ่อเป็นเมื่อยแฮงเนาะ เพิ่นก็โทรมาหาแม่ต้า โทรมาบอกแม่ต้าเนาะ แม่ต้าก็จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ โทรมาค่ำแน่นะพี่น้อง โทรมาค่ำแน่ เพราะว่าแม่ต้าก็เลยบ่ได้ไปหาเพิ่นซะ ฟังเบิ่งคันว่างเนาะ มื้ออื่นแม่ต้าก็จั่งสิแล่นไปจอบหลาน เพราะว่าเพิ่นอยู่บ้านของแม่ย่าเพิ่น พ่อพี่น้อง อยู่บ้านหนองนกเขียน เพิ่นอยู่ถ่าอยู่พุ้นว่าซั่น กับน้อง แม่เฒ่ากับแม่เพิ่นนั่น ไปนำพ่อเพิ่น น้องแน่นเอาน้องถ่าว่าซั่น อยู่นำแม่ย่า น้องแคนน่ะไปนำอยู่โฮงหมอปากซ่อง แต่ว่าอันบัดมา บัดพ่อไปสวรรค์แหละ บ่เอาไปนำ เพราะว่าไปมันก็สิใช้จ่ายงบประมาณหลายว่าซั่น ใช้เงินใช้คำหลาย เพราะว่าไปในเมืองบ่คือบ้านเฮาได้พี่น้อง น้ำนี่ได้ซื้อกินทุกคาบเลย ข้าวน้ำความกิน ไล่แต่น้ำขึ้นไปนะ น้ำข้าวแนวอยู่แนวกินเฮาได้ซื้อ ซื้อกินคู่คาบพี่น้อง แล้วก็การใช้จ่ายเนาะ เฮ็ดแนวใด เฮาก็บ่มีหั้นนะ เพิ่นก็สิคิดว่าเฮาบ่มีหั้นแหละ ก็เลยบ่เอาลูกไปนำหลาย ก็เลยให้ลูกมาถ่าอยู่นำย่า ถามน้องแคนว่า พ่อเฮาเมื่อยแฮงพุ้นน่ะ เขาเจ้าใส่ออกซิให้ เขาเจ้าแล้วก็ส่งขึ้นโฮงหมอใหญ่ จะเอาบ่ได้ เขาเจ้าส่งขึ้นโฮงหมอใหญ่ว่าซั่น กะถึงขั้นว่าโฮงหมอเมืองเอาบ่ได้พี่น้อง กะอาการกะสิหนักเติบพี่น้องเอ้ย หนักเติบสมควร เฮากะจักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ คันว่าเพิ่นสิไปเยี่ยมไปคอยกะพี่น้องเอ้ย มันก็ต้องใช้อันเงินใช้คำเนาะ ใช้ค่าใช้จ่ายหลาย เพราะว่าเฮาบ่มีรถส่วนตัวของเฮาเอง ถ้าไปเนาะ ไปสะหวันกะไป ไปแสนมาแสนเลยพี่น้อง แต่เฉพาะค่ารถ บ่ได้ไล่เรื่องค่ากินค่าอยาก เฮากะสิถ้าโทรถามเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย โทรถามอาการว่าเป็นจั่งใดเนาะ ไคแน่บ่หั้นนะ เฮากะสิถ้าถามเอาอาการเอา เพราะว่ามันอยู่ไกลเนาะ คันถ้าอยู่บ้านเพิ่นเนาะ อยู่นาเพิ่นนี้กะบ่ไกลปานใดเนาะ เฮากะไปหาไปเยี่ยมได้ ไปจอบได้หั้นนะ แต่ว่าอันนี้เพิ่นอยู่สะหวันพี่น้องเอ้ย เฮากะสิถ้ารอฟังถามข่าวหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันไกล คันฟังเบิ่ง คันแม่ต้าว่างมื้ออื่นแม่ต้ากะสิไปจอบหลานอยู่ ว่าน้องแคนเพิ่นได้โทรมาหาแม่ต้า โทรมาบอกว่าซั่น ว่าพ่อเฮาหั้นเป็นเมื่อยแฮง เป็นหนัก โฮงหมอเพิ่นส่งว่าซั่น ส่งเพิ่นโฮงหมอใหญ่ว่าซั่น อาการกะบ่ได้หยังดอกเนาะ เมื่อยเขาเลย แบบเมื่อยวูบวาบเลย เมื่อยแฮง เฮากะจักสิซ่อยจั่งใดแหละพี่น้องเอ้ย จักแนวซ่อย ความเจ็บความเป็นนะมันซ่อยกันบ่ได้ กะซ่อยอันเวียกซ่อยงานยังว่าพี่น้องเอ้ย หนักหนาซ่อยกันได้คือเพิ่นว่าแหละ เจ็บไข้ซ่อยกันบ่เป็น เฮากะเห็นหลานโทรมากะอีตนหลานพี่น้อง โอ้ย เว้าหม่อยๆ อีตนสงสารเนาะ ลูกกะเท่าใดคน พ่อแม่บ่สบายแนวนี้แหละแฮงเต็กแหละ ลูกหลายคนจักสิกินหยังอยู่หยังพี่น้องเอ้ย เต็มที่แต่ปู่ย่าหั้นแหละบาดนี้ สิยังเขาหาอยู่หากินสู่กินน่ะ หลายคน แนวใดกะแม่ต้ากะขออวยชัยให้พรให้พ่อน้องแคนหายไวๆ พี่น้องเอ้ย เซาไวๆ เป็นกำลังใจให้ สู้ๆ แนวใดกะให้เซาไวๆ ตลอดปลอดภัย ส่วงให้เซาหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เฮากะอีตนสงสาร แต่ว่าจักสิเฮ็ดใด มันจำเป็นเนาะ ความเจ็บความเป็นเนาะ มันหลีกเลี่ยงบ่ได้พี่น้องเอ้ย ทุกคนก็บ่ได้อยากเจ็บ บ่ได้อยากเป็น แต่ว่าถึงเวลามันก็เป็น ถึงเวลาเจ็บมันก็เจ็บ เกิดแก่เจ็บตายน่ะเป็นของธรรมดาพี่น้อง ถึงเวลาไผมัน ฮู้แต่มื้อเกิดบ่ฮู้มื้อตาย คือเพิ่นว่าแหละ อันนี้ก็คือกัน ความเจ็บความเป็นนี่หลีกเลี่ยงบ่ได้ เพราะว่าพ่อน้องแคนเพิ่นก็มีโรคประจำโตแน่เนาะ ที่ผ่านมากะ แต่ว่าก็บ่รุนแรง แต่ว่ามาปีนี้นะถึงขั้นรุนแรงพี่น้องเอ้ย ปีแรกนี่นะบ่รุนแรงปานใดเพิ่นว่า ก็พออันนั้นอยู่ แต่ว่าปีนี้นะรุนแรงแฮง อาการเพิ่นกะคือเว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ถ้าลุ้นถ้าชมไปนำกันพี่น้อง ถ้าฟังข่าวเอานี่แหละ ทางเบิ่งแม่ต้า คันบ่ยากเนาะ มื้ออื่นแม่ต้าก็สิแล่นไปจอบหลานอยู่พู้นแหละ ทางข้างทางดำพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ทางหนองเขียนพู้นแหละ บ้านแม่ย่าเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นอยู่พุ้น คันสิว่าแล้วน้องแคนกะ มันบ่มีทางออกพี่น้อง คิดบ่พ้อ บ่มีช่องทางออกเนาะ เด็กน้อยมันก็คิดหลายอย่าง คิดไปคิดมานะ คิดโน่นคิดนี่ ก็เลยคิดบ่ออก ก็เลยโทรมาหาแม่ต้า <laughs> โทรมาบอกแม่ต้า เพราะว่าแต่ตอนก่อนนะพ่อเพิ่นเป็นเมื่อยนะ เพิ่นก็โทรมาหาแม่ต้าเนาะ ให้แม่ต้าไปบอกเจ๊หงนะ บัดนี้เพิ่นก็โทรมาอีก โทรมาหาแม่ต้า แม่ต้าก็จักสิว่าจังใดเนาะ บ่เป็นหยังดอก ว่ามีแต่บอกหลานว่าบ่เป็นหยังดอกหำ ว่าสู้ๆ เจ้าอยู่กับฟังความปู่ความย่าเด้อว่า เอาน้องเบิ่งน้อง ถ้าพ่อถ้าแม่มาว่า เห็นก็สงสารสุดๆ แล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันก็คือเว้าหั้นแหละ มันซ่อยบ่ได้หั้นแหละ อันใดก็ฝากพี่น้องสู่ผู้สู่คนให้กำลังใจพ่อน้องแคนแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ขอให้เพิ่นเซาไวๆ เนาะ หายไวๆ กลับคืนมาสู่อยู่สภาพเดิม เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียคือเก่าเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่ต้าก็สิได้ลาแล้วเด้อพี่น้อง พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ป๊าด ปลาน้องมีดบอนเพิ่นตึกมา ฝากเบิ่งฝากชมฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ สบายดี พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง บาย